พี่น้องคะ ทุกคนที่เห็นภาพนี้มีความรู้สึกจั่งใดคะ เณรน้อยสองรูปกำลังซ่อยกันพับผ้าสบงจีวรนะคะ เบิ่งคือผู้ใหญ่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง โดยความชำนาญ พี่น้องคิดว่าเณรน้อยสองรูปนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นเพราะหยัง น่าจะเกิดจากการบ่มเพาะ การฝึกฝนเนาะค่ะ แล้วก็การฝึกสอน แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ เณรน้อยสองรูปนี่เพิ่ง 5 ขวบค่ะพี่น้องนะคะ เบิ่งภาพแล้วมีความรู้สึกประทับใจและมีความสุขนะคะ มาเบิ่งภาพต่อไปค่ะพี่น้อง ดูจริยวัตรการกราบถูกต้องตามแบบแผนเลยค่ะพี่น้องนะคะ พอเพิ่นกราบเรียบร้อยแล้วกะการนั่งสมาธิค่ะพี่น้อง ถูกต้องหมดทุกอย่างนะคะ ผู้ใหญ่เฮาบางคนยังเฮ็ดบ่ได้ส่ำนี้เนาะ เอา ช่วงนี้ยายชาสิให้พี่น้องสังเกตเบิ่งว่า การสวดมนต์ 3 ชั่วโมงพี่น้อง ฟังเสียงเด้อ
น้ำ
พี่น้องสังเกตบ่คะว่าตลอดระยะเวลาการสวดมนต์น่ะ เณรน้อยสองรูปนั่งสงบนิ่งเลยค่ะพี่น้อง เสียงแจ๋วๆ คือเสียงเพิ่นเด้อค่ะพี่น้อง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเก็บเบาะนั่งนะคะ เก็บเองค่ะ บ่ต้องบอกนะคะ แม่ชีที่เพิ่นดูแลน่ะก็น่าจะเป็นคุณยายเนาะค่ะ เก็บแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอาไปเก็บเองค่ะพี่น้องนะคะ ฮู้ว่าสิไปเก็บหม่องใด ก่อนสิสวดมนต์ก็เอามาวางนะคะ เอามาวางทำหน้าที่เจ้าของโดยผู้ใหญ่บ่ต้องบอกเนาะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งเด้อค่ะ เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยเนาะ ความสนใจก็พอเพิ่นเห็นอิหยังที่เพิ่นสนใจ เพิ่นก็หยุดเบิ่งตามประสาเด็กน้อยเนาะค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากค่ะพี่น้องนะคะ ลูกหลาน ถ้าเฮามีลูกหลานแบบนี้ เฮาก็สิมีความสุข มีความภูมิใจเนาะค่ะ นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็มาหาหลวงตาค่ะพี่น้องเนาะค่ะ